นี่นะครับ Yamaha Rider Club ขอนแก่นนะครับ ถนน ถนนเฮียอะไรวะ ถนนยังวะ ไม่รู้ฮะ หา Google Map มาครับผมก็มาตาม Google Map ครับ ผมไม่ใช่คนแถวนี้ <laughs> สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ฉอพาซิ่งครับ วันนี้เราจะพามาที่ YAMAHA Rider Club ขอนแก่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดู รถใหม่ที่เข้ามาในงานมอเตอร์โชว์นะครับ ที่นี่ก็มาแล้วนะเดี๋ยวเดินดูนะ นี่จะเป็น X-Max สามร้อย ตัวแต่งนะ Signature วันนี้เราจะพามาดู mt ศูนย์ เจ็ด All New mt ศูนย์ เจ็ด ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์มานะครับ นี้เราพาดูรอบคันก่อนที่ศูนย์เจ็ดตัวใหม่มันมาสองสีใช่ไหมครับสองสีนี่เนาะสองสี สิ่งที่แตกต่างจากเดิมเหรอผมไม่รู้โอ้ตัวนี้ได้
อันนี้เอาท่อมาใส่เองหรือว่าไง
ท่อเทอร์มิ อันนี้ท่อศูนย์มั้งท่อเครื่องเนี่ยบล็อกเก้าไหมครับหรือที่ใหม่ๆเลยนะฮะที่ใหม่ๆเลยก็จะเป็นช่วงไฟหน้านะครับ ช่วงนี้ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดียวนะครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ ผมก็มั่วๆไป
พี่ดูตัวไหนไว้อะตอนนั้นอะที่พี่จะเอาอะพี่ดู
เป็นเครื่องยนต์ ซี พี ทู บล็อกเดิมนะครับ จาก mt ศูนย์ เจ็ด นะครับ แต่เปลี่ยนจะเป็นไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างก็ไปดูได้แต่ผมให้ผมพามาดูรถเฉยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น อาร์ หก นะครับ
พี่ว่าพี่ขับอยู่ในมอเตอร์
เดี๋ยวดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ วันนี้เราพามาดูแบบคร่าวๆ อันนี้ก็จะเป็น เชนเล่เจ็ดร้อยนะครับ เชนเล่เจ็ดร้อย สวยนะครับ ชอบชอบ ผมชอบมาก เชนเล่เจ็ดร้อย นี่เลย T-Max T-Max ภาพจะย้อนแสงนิดนึงนะ ราคาใหม่ของ mt07 น่าอยู่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ จะถูกกว่าตัวเก่า ตัวเก่าจะเป็น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่จะเป็น อาร์ วัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม ที สิบ ที่นี่มี accessory ขายด้วยนะครับ ในศูนย์ Rider Club ขอนแก่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิวหน้าของ Werewolf นะครับ เสื้อทีมแข่งนะครับ เสื้อของ Yamaha accessory ต่างๆนะครับ กาดหม้อนงหม้อน้ำ กาดโซ่ แข็งกาดแข็งเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปูน มีมีครับ อะไรนำเข้ามีทุกอย่าง หมวกกันน็อกนะครับ เสื้อกาดอ่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้ก่อน
พี่เขาถ่ายก็ได้ไหม
ดู อ่า ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้า นะครับ อันนี้จะเป็นสี limited มั้งครับ นี่อ่ะ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า ในใจก็คิดว่าจะซื้อสักคันอยู่ แต่เอาไว้ก่อนนะฮะ ช่วงนี้กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะซื้อบ้านใหม่ แต่เทเซอร์หายไปไหนเอ่ย พี่ครับ อ่า ยูนิเทเซอร์บอบอมีนะครับ เทเซอร์เก้าร้อย แต่ในโชว์บอมีมันบอกเรือนไม้นี่สวยมากเลยนะครับ ของ mt07 All New mt07 นะครับ ก็ไม่เชิงว่า All New นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิม ซี พี ทู เหมือนเดิมนะครับ แต่จะเปลี่ยนแค่แบบรูปลักษณ์นะครับ ถังน้ำมันเปลี่ยนโฉมใหม่ น่าจะกว้างขึ้นนะ ไฟท้ายเป็นแบบเดิมนะครับ ตัวนี้ได้ท่อ เอ่อ เทอร์มินอนี้ นะครับ ฟู ท่อฟู ทุกอย่างระบบเบรกเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ เซลล์นี้หมดแล้ว ผมไม่ได้คุยกับเซลล์ <laughs> เซลล์นี้หมดแล้ว อุ้ยตัวนี้โหลดมามากนี่หว่า โหลดบักคักเลย อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวแต่งนะครับ ตัวนี้ตัวแต่ง ตัว standard ดีกว่า ตัว standard จะเป็น ปั๊มบนจะเป็น ของแมมโบ้นะครับ มีสัญลักษณ์อยู่นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม อันนี้ก็น่าจะใส่แบตไปแล้วนะ เดี๋ยวดู อันนี้ยังไม่ใส่แบตนะครับ ตัวนู้นใส่ไปแล้ว กับท่อเทอร์มิ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ ไม่เหมือนเดิมแค่ รูปลักษณ์นะครับ เครื่องยนต์ตัวเดิม อ๋อ อันนี้ อันนี้ท่อฟูของเทอร์มิครับ แต่ท่อ ถ้าท่อเป็นตัวนี้จะเป็น เอ่อ ตัวใหม่จะคอออกมาอย่างนี้ แต่ตัวเก่าผมก็ไม่รู้นะว่า มันออกมาแบบนี้มันเดิมไหม ว่าของผมว่าขับศูนย์เก้าอยู่ มันไม่ มันไม่ใช่แบบนี้ มันก็ลงมาก็ไป หม้อพัก ไอเสียไปเลย วันนี้ก็พาชมแค่นี้ก่อนนะครับ สนใจซื้อรถ Yamaha Big Bike ให้เข้ามาที่นี่นะครับ Yamaha Rider Club ขอนแก่นนะครับ ถนน ถนนเฮียอะไรวะ ถนนยังวะ ไม่รู้ฮะ หา Google Map มาครับผมก็มาตาม Google Map ครับ ผมไม่ใช่คนแถวนี้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่ฉอพาซิ่งด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอใหม่กัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่าสวัสดีครับ